สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่ออนงานถักโอเคนะคะ ตามที่เราให้สัญญากันไว้ ว่าจะพาเพื่อนๆมาทำ คอเสื้อนะคะคอเสื้อ แล้วก็ ลายเสื้อนะคะเป็นลายสับปะรด เกี้ยว นะคะสับปะรดพันหลักพันกัน นะคะทีนี้คลิปนี้แม่ออนจะพาเพื่อนๆมาทำดอกตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆทำดอกตรงคอก่อนนะคะ ดอกนี้จะทำที่16ดอกนะคะเพื่อนๆทำที่16ดอก ก็เอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะคะเอาตัวเองเป็นเกณฑ์ จาก แม่ออนก็จะใช้ตรง บ่าไหล่นี้5ดอกนะคะ5ดอก สองข้างเป็น10ดอกนะคะ แล้วก็จะมาใช้ตรงกลางนี้อีก3ดอก สองอันก็จะเป็น6ดอกนะคะก็จะรวมเป็นที่16ดอก นะคะใครอกใหญ่ก็เพิ่มได้ใครอกเล็กก็ลดลงนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำดอกกันนะคะ ทำดอกกันค่ะ ปกติแม่ออนก็จะใช้ไหมที่มันเศษนะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็สีนี้ก็จะม่วงนะคะกับ เหลืองทานตะวัน เหลืองดอกคูณทีนี้เราก็มาเจอเหลือง กล้วยหอมกับม่วงเหมือนกันนะคะ ก็เหลืออีกที่3ดอกแม่ออนก็จะเอาสีนี้ใส่เลยนะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้สีม่วงก่อนนะคะเพื่อนๆพันหัวเข็มนะคะ ขึ้นโซ่ไปที่6โซ่นะคะเพื่อนๆ ทำห่วงค่ะ จิ้มหลักแรกเลยนะคะ ขึ้นไปที่3ลงหลักไปที่3หลักนะคะเพื่อนๆ เส้น16แม่ออนลง4หลักนะคะแต่เส้น20แม่ออนก็จะลงที่3หลัก มันจะได้ balance กัน เสร็จแล้วให้โซ่3นะคะเพื่อนๆเราจะทำอย่างนี้ไปที่4จุดนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะต่อกันไปเลยด้วยที่โซ่3นะคะ ลงหลัก พันคอครั้งเดียวนะคะ ลงอีก3หลัก ตัวนี้ก็จะไม่ได้ยากยุ่งยากอะไรนะคะ เสร็จแล้วให้โซ่3 ทำอีก3หลักนะคะ แล้วก็โซ่3จิ้มหัวหลักเริ่มต้นเลยนะคะเพื่อนๆนี้นะคะแล้วก็ล็อกแป๊บหนึ่งนะคะตัวนี้ก็จะ สีม่วงจบงานนะคะ สีเหลืองมาต่อเลยค่ะ สีเหลืองจะมาลงในจุดนี้นะคะในห่วงนะคะสีเหลืองลงในห่วง สีเหลืองลงในห่วงเราก็จะมาจิ้มเอามุมนี้ ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยล็อก ล้วงเข้าไปในห่วงนะคะ ล็อกตรงนี้ ดึง เสร็จแล้วให้ขึ้นโซ่3โซ่เหมือนเดิมนะคะ ลงไปที่3หลักนะคะพร้อมกับโซ่เมื่อตะกี้นี้ เสร็จแล้วให้โซ่3ลงซ้ำที่เดิม3หลักค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวตัดไหมก่อน เสร็จแล้วเราก็ โซ่5นะคะ1 2 3 4 5ลงในช่องนี้ เหมือนเดิมนะคะเหมือนกับเมื่อตะกี้ ลงไปที่3หลัก3หลักค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่ตรงนี้เป็นโซ่3นะคะโซ่3ลงหลักไปอีก3นะคะ พันหลักครั้งเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่5เพื่อนๆมีสี ไหนก็จัดเลยนะคะ โซ่3ค่ะแล้วก็ลงหลักซ้ำ4ช่องนะคะ เราได้ที่1นะคะ 1 2 3ช่องที่4เราก็โซ่ไปที่5โซ่เหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งลงมา ทำช่องนี้ให้เต็มนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5เรามาเอ็กปิดงานเลยนะคะปิดสีเหลืองค่ะ เราตัดสีเหลืองเลยนะคะ เก็บส้นไหมไปเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะหรือจะยังไม่เก็บก็ได้ นี่นะคะเอาไปเก็บไว้ด้านหลังก่อนเดี๋ยวเราก็เช็คอีกทีหนึ่งนะคะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาจิ้มเอาหัวหลัก สีมิ้นท์นะคะ ต่อไปเป็นสีมิ้นท์ ล็อกงานก่อน นี่ค่ะ ขึ้นโซ่นะคะ3โซ่เสร็จแล้ว ลงหลัก อีก3หลักนะคะ4กับโซ่เมื่อตะกี้นี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่3ลงหลักซ้ำที่เดิม1 2 3นะคะ ทีนี้ก็ หลังจากนั้นให้เราโซ่5 1 2 3 4 5ในช่องนี้ลงไป4หลักนะคะ ในห่วงนี้ลงไป4หลัก2 3 4นะคะเมื่อเราได้4แล้วปุ๊บเราก็โซ่5นี่ค่ะลงในช่องนี้อีกนะคะ1 2 3 4เสร็จแล้วให้โซ่1 2 3ลงซ้ำที่เดิมนะคะในทางแยกนี้นะคะเพื่อนๆลงซ้ำอีก4หลักค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จ4หลักแล้วให้โซ่5นะคะ ลงในช่องนี้4หลักค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้4หลักแล้วก็ให้เราโซ่ไปที่5โซ่นะคะ ลงช่องนี้อีกมุมนี้อีกนะคะ 1 2 3 4นะคะ แล้วเราโซ่3 1ลงซ้ำที่เดิมอีก4หลักค่ะ ตอนนี้แม่ออนเสียงแหบ ค่ะ เสร็จแล้วให้เราโซ่5ลงช่องนี้4หลักค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็โซ่5เรามาลงมุมสุดท้ายนี้นะคะ ลงเหมือนเดิมค่ะ4หลัก โซ่3ลงอีก4หลักนะคะ เราได้1มุม2มุม3มุม4มุมนะคะ ตรงช่องนี้ลงอย่างละ4หลัก เสร็จแล้วให้เราโซ่ไปที่1 2 3 4 5ลงช่องนี้ให้เต็มค่ะ4หลักค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วให้เราโซ่ไปที่3 4 5เหมือนเดิมนะคะ เราก็ มาจิ้ม เอาหลักแรกของเรานะคะ เลื่อนมาเพื่อเราจะได้ปิดงานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆ เลื่อนงานก่อนนะคะ ให้เพื่อนเลื่อนงานก่อน นี่นะคะ เพื่อเราจะได้มาอยู่ตรงช่องกลางนี้ ให้ขึ้นโซ่ไปที่3โซ่ ลงไปอีกเหมือนเดิม4ห่วงนะคะ4หลักนะคะ พร้อมกับโซ่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆโซ่8 1 2 3 4 5 6 7 8พันหัวเข็ม ลงซ้ำที่เดิมอีก4หลักนะคะนี่คือหัวแยกหัวมุมนะคะเพื่อนๆทางแยกหรือว่าจุดร่วมของเรานะคะ จะเรียกได้หลายอย่าง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็โซ่1 2 3 4 5ทีนี้ x เลยนะคะ x ลง แล้วก็1 2 3 4 5ข้ามมา x ห่วงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็1 2 3 4 5พันหัวเข็มมาลงแยกนี้นะคะ1 2 3 4นะคะเมื่อเราได้4แล้วเราก็ โซ่ไปที่8นะคะ4 5 6 7 8พันหัวเข็มลงหลักซ้ำที่เดิมนะคะ งานจะจบอยู่เท่านี้นะคะเพื่อนๆนี่แถวนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ สี่มุมก็จะได้แบบนี้นะคะ สี่มุมก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆอาจเริ่มต้น ดอกแรกเพื่อนๆก็ทำมาให้จบตรงนี้เลยนะคะ ทำมาให้จบเลยทีนี้ในส่วนตัวของแม่ออนแม่ออนจะต่อนะคะเพราะว่า มันจะเป็น2ดอกสุดท้ายแม่ออนจะต้องต่อนะคะ ทีนี้แม่ออนก็จะสอนเพื่อนๆในการต่อไปเลยนะคะ แล้วก็ X มา ข้ามมาอย่างนี้ มุมนี้กับมุมนี้เราจะต่อนะคะ เราลงไป4หลักค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้เราโซ่ที่4โซ่นะคะ1 2 3 4ทีนี้งานเรานะคะ งานที่เราจะต่อนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราจะต่อดอกนี้มาเลย เมื่อเราได้4โซ่แล้วนะคะ เราหยิบงานมา เอาด้านในนะคะ ด้านถูกไว้นอกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็ล้วงไปเลย ต่อง่ายๆนะคะ แล้วก็โซ่3 4โซ่4ลงมาแล้วก็มาใส่หลักให้เต็มแค่นี้เองค่ะไม่ยาก1 เมื่อเราได้4เต็มแล้วนะคะเนี่ย4หลักเต็มแล้ว ให้เพื่อนๆขึ้นโซ่ไปที่4โซ่4โซ่นะคะ แล้วเราก็ไปล้วงเอา ห่วงด้านโน้นนะคะ นี่นะคะ4โซ่กลับมานะคะเพราะว่า ดอกนี้แม่ออนจะต่อที่4นะคะ4โซ่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ <laughs> อยากกินตะกับแม่ออนนี่ละบ่เห็นหุง ทีนี้เราก็มา นี่ค่ะ หนึ่ง เราก็มาลงช่อง หลักนี้ให้เต็มนะคะ ลงไปที่4หลัก เสร็จแล้วให้เราโซ่4นี่ค่ะง่ายๆเลย เสร็จแล้วก็โซ่กลับมาที่4โซ่ ผ่านหัวเข็มมาลงอีก4หลักให้เต็มเลยนะคะ1 2 3 4นะคะเสร็จแล้วก็ โซ่ไปที่5โซ่นะคะ1 2 3 4 5แล้วก็ X ลงห่วง1 2 3 4 5แล้วก็ X ลงห่วง1 2 3 4 5นี่เราก็มาปิดงานเรา นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่งแล้วก็เราก็ตัดไหมเลย นี่ค่ะวิธีการต่อนะคะเพื่อนๆแม่ออนต่อให้ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ ในส่วนตัวแล้ว เราต่อแบบนี้เราก็หันมุมกลับได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะ ทีนี้ก็เหลือดอกสุดท้ายที่แม่ออนจะต้องต่อที่4แถวเลยการต่อที่4จุดเลยเราก็เริ่มต้นตรงแรกนี่นะคะ แล้วต่อจากจุดแรกเลยแล้วก็จุดที่2จุดที่3จุดที่4เลยแล้วมันน้องก็จะมาชิดกัน แบบนี้นะคะเพื่อนๆแม่ออนให้ดู นี่ค่ะตามที่แม่ออนต่อมา มันก็เหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆต่อแบบแม่ออนพาต่อเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ นี่ค่ะ16ดอกนะคะ16ดอกนี้อกที่38ถึง40นะคะ อก38 40 ก็แล้วแต่ใครจะชอบแบบแขนกว้างๆนะคะ ก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ แม่อรก็จะใช้อยู่ที่ 16 ดอกนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปก็จะเป็นตัวลายนะคะ ตัวลายของเสื้อนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ